สรุปผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอท่าปลา ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูอาสาสมัคร ครูกศน.ตำบลทั้ง 7 ตำบล และครูผู้สอนคนพิการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษากศน.การศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ทั้ง 3 ระดับ ในระบบออนไลน์ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กพช วันที่ 25-26 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าปลา จัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ วัดท่าปลา หมู่ 1 ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร 31 ชั่วโมงขึ้นไป กศน.ตำบลท่าปลา จัดโครงการฝึกอบรมอาชีพเพื่อการมีงานทำ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทำกระเป๋าเป้ ณ กศน.ตำบลท่าปลา อำเภอท่าปลา เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจทักษะอาชีพ หลักสูตรการทำกระเป๋าเป้ และเพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ และการประกอบอาชีพได้ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรไม่เกิน 30 ชั่วโมง กศน.ตำบลร่วมจิต จัดโครงการอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าด้นมือ กศน.ตำบลท่าปลา จัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรมอาชีพเพื่อการมีงานทำ หลักสูตรการทำสบู่สมุนไพร กศน.ตำบลหาดล้า จัดโครงการอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำปลาส้ม และหลักสูตรการทำไส้อั่ว กศน.ตำบลนางพญา จัดโครงการอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำแหนมซี่โครงหมู กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต วันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวปณิสา เดชสุริยัน ครูกศน.ตำบลผาเลือด จัดกิจกรรมโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ วัดผาเลือด หมู่ 1 ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นายวิทูล แสงอ่อน ครูกศน.ตำบลน้ำหมัน จัดโครงการส่งเสริมสุขภาวะองค์รวม ณ หมู่ 5 ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 28 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวหยาดอรุณ ศรีเขื่อนแก้ว ครูกศน.ตำบลจริม จัดโครงการส่งเสริมสุขภาวะองค์รวม ณ หมู่ 13 ตำบลจริม อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม นางสาวศศิพิมล พรชริภกร ครูกศน.ตำบลท่าปลา จัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การกำจัดและการคัดแยกขยะ กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางสาวหยาดอรุณ ศรีเขื่อนแก้ว ครูกศน.ตำบลจริม จัดโครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักไฮโดรโปนิก ณ สวนผักตั้งใจไฮโดรฟาร์ม หมู่ 11 ตำบลจริม อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ การศึกษาตามอัธยาศัย ตลอดเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นายณัฐเศรษฐ์ คำมาดอก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าปลา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านเฟซบุ๊กและไลน์ วันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอท่าปลา จัดกิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การทำสายคล้องหน้ากากอนามัย ณ บริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าปลา งานบุคลากร วันที่ 13 ถึง 14 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา นางสาวสุภวรรณ พุทธวงศ์ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา งานภาคีเครือข่าย วันที่ 11 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครั้งที่ 1/2565 2565 ณ ห้องประชุมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าปลา วันที่ 15 ถึง 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นางสาวดารุณี กาบบัว ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอท่าปลา มอบหมายให้ นางสาวสุภวรรณ พุทธวงศ์ ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอท่าปลา พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอท่าปลา นำนักศึกษาเข้ารับการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงาน กศน.จังหวัดอุตรดิตถ์